นี่นะครับโอ้ยอันนี้หาไปกินเองเหรอเรือเรือ
มีเห็ดใช่มีเห็ดโคนด้วยนะเมื่อวานพวกพี่ก็มาได้ไปหกสิบเจ็ดสิบโลเนี่ย
นี่นะครับอร่อยมากเลยของแปลกครับเห็ดอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้จัก
เออ
มันสร้างขึ้นมามันเอาใบไม้ขึ้นมาด้วยเห็นไหมนะแสดงว่ามันโตแบบรวดเร็วนะ
มันอาจจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่แพงที่สุดในโลกก็ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมกับพี่เดชเดี๋ยวจะเข้าป่าหาเห็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นป่าเต็งรัง ป่าเต็งรังชายแดนไทย เมียนมานะครับ ผมได้ข่าวว่าเห็ดออกเป็นเห็ดป่าพวกเห็ดละโงก ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับเอาไปทำอาหารนะครับการใช้ชีวิตหาอยู่หากินกับธรรมชาติ วิถีชาวบ้าน ไปเดี๋ยวเดินลุยป่ากัน รู้สึกว่าสดชื่นนะเราได้เข้าป่า นี่นะครับ ป่าเต็งรัง แต่ที่ชาวบ้านเขาหากันเขาหาป่านี้ไหม นี่ เจอละเห็ดเห็ดน้ำหมาก สีแดงเลย แต่นี่ไม่รู้เห็ดอะไรนี่ นี่นะครับธรรมชาติเห็ดป่า นี่เห็ดน้ำหมาก มันชอบอยู่ตามเนี่ยพื้นหินหินอย่างงี้เนาะเห็ดพวกนี้ ไป เราจะมาหาเห็ดละโงกแต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่เห็ดโคนเนาะเห็ดโคนยังไม่ออก มาสักครู่นี้เราแวะซื้อน้ำที่หมู่บ้าน เราก็หาข่าวในหมู่บ้านนะครับว่าเห็ดออก เขาแจ้งว่าเห็ดออกแล้วแล้วร้านค้าเขารับซื้อ เขารับน่าจะโลละประมาณ ร้อยห้าสิบนะ เห็ดละโงก แล้วเขาก็ มาขาย ร้อยเจ็ดสิบ เราก็เลยเดี๋ยวเข้ามาดูเองก่อนดีกว่าที่แรกว่าจะซื้อละ เห็ดละโงกขาว ตูมๆเลยครับ นี่ นี่นะครับโอ้ย เนี่ยเนี่ย นี่นะครับ โลละร้อยห้าสิบที่ชาวบ้านส่งร้านค้า เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยเด็บดูที่มันเห็ดอะไรวะเนี่ยมันกินได้ไหม ฮะ อันนี้คือเห็ดกินไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ น่าผมเห็นแล้วเหลืองๆพี่เดฟมา สวยงามมาก กำลังแทงขึ้นจากดินเลย ฮ่า เสียดายเราดันลืมถุง ไม่เป็นไรใส่ในย่ามไปก่อน ตอนนี้ที่เราอยู่นี่คือบนภูเขานะครับ ภูเขาแนวเขาตะนาวศรี ขึ้นกับเขตอำเภอไทรโยค ชายแดนไทยพม่า เรียกว่าบ้านพุพยา ตำบลศรีมงคล เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆอาจจะเจอแหล่งของมัน เห็ดน้ำหมาก สีแดงๆก็กินได้เหมือนกันนะครับ แต่ความอร่อยผมว่าน่าจะสู้เห็ดละโงกไม่ได้ สำรวจก่อน เผื่อเจอแปลงใหญ่ๆ โอ้ นี่เต็มเลยเดฟ โอ้โห สนุกครับ เราก็ไม่หวังเอาไปเยอะแยะนะครับ เอาแค่พอกินมื้อเย็น นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็ดละโงกเหลือง สวยงามเลย เออ โอ้ย ขาดเลย อืม เก็บกันสนุกเลย <laughs> นี่ครับ ธรรมชาติของเขาก็จะอยู่ตามโขดหินนะครับ ตามดินทราย อยู่ในป่าเต็ง ป่าลัง อืม โอ้ได้เยอะไหม
แต่เขาบอกว่าเลี้ยวเข้ามาทางนี้เราก็ไม่ได้ไปไหน
โอ้ เหรอ อันนี้ผมก็ลองเข้ามาดู แล้วก็มากับเพื่อนไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> อ๋อ อันนี้หาไปกินเองเหรอเรือเรือ
มีเห็ดโคนใช่มีเห็ดโคนด้วยนะ
รอให้คนมีด้วยโอ
โคนมันก็ขึ้นด้วยนะ
้
เนี่ยมันไม่ใช่เห็ดหนำนะมันเป็นเห็ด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 โคนเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ ใช่
เป็นดอกเห็ดโคนที่ว่าเห็ดชุดเนาะ
เห็ดโคน ครับ
เนี่ยมัน
มัน เออ มันก็ออกเหมือนกัน อันนี้ไปกินหรือเอาไปขายครับเนี่ย
พี่เอาไปให้ลูกค้าที่กรุงเทพ
อ๋อ เขาสั่งไว้
ใช่
อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ลาดยา
โอ้โห มาจากลาดย่าเลย
เมื่อวานพวกพี่ก็มาได้ไปหกสิบเจ็ดสิบโลนะ
โอ้โห ที่เนี่ย
ข้างบน
อ๋อ
นี่พี่ก็เลยล้อล้อล้อข้างๆข้างล่างดีกว่าเหนื่อยขึ้น
เหรอ โอ้ คือบนเขา
ว่าจะเดินนี้สักพัก
ครับครับก็ลองเดินดูดิครับ เป็นเพื่อนกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาสำรวจตรงฝั่งนี้กันบ้าง เผื่อเจอแปลงใหญ่ๆ คือคนก็มาหากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เรารู้ข่าวช้าไปหน่อย อ่า เหลือง สวยงาม นี่นะครับอร่อยมากเลย สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็พรานกึม ก็เดินอยู่ในป่าตะนาวศรีนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจที่เราตามหากัน เราก็จะมาดูเห็ดนะครับ มาหาของป่า บรรยากาศดีมากเลยจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นสวนหิน นี่นะครับของแปลก มันก็คือเห็ดนะ
อุ้ย มันเป็นเห็ด
ครับเห็ดอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้จัก นี่นะครับ แล้วมันมันมัน
เออ
มันสร้างขึ้นมามันมันเอาใบไม้มันเอาใบไม้ขึ้นมาด้วยเห็นไหมน่ะมันดันขึ้นมาแสดงว่ามันโตแบบรวดเร็วนะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เนี่ย
ปุ๊บเลยไม่เคยเห็น
ใบไม้ที่มันดันขึ้นมายังไม่แห้งเลยเนี่ย
ครับเนี่ยยังสดๆเลยครับ
ยังสดๆอยู่เลย
แปลกมากเลยไม่เคยเห็นเลยครับ
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
<laughs> อย่าไปกินเลยผมว่า
มันอาจจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่แพงที่สุดในโลกก็ได้นะ
เออเอาติดกลับไป
นะ
นี่นะครับภารกิจของเราคือนี่เจอของแปลก
ไม่รู้ไงว่ามันคือเห็ดอะไร
อืมโอเค
แต่พวกนี้มันมาจากเชื้อรา
ครับ
สปอร์มาจากเชื้อรามันก็น่าจะ
ดูนี่ไม่ที่ความแปลกของมันเนี่ยครับเพื่อนๆดูเนี่ยมันเอาใบไม้ขึ้นมาด้วยอ่ะ
อืมเนี่ย
แสดงมันแบบมันโผล่มาเป็นแบบฟองน้ำนะพุดออกมา
ใบไม้ยัง
ดูดินะ
แต่มันนิ่มๆนะนิ่มเหมือนฟองน้ำเลย
ครับ
นิ่มๆเหมือนฟองน้ำ ข้างในก็จะเป็นยุ่ยๆแบบนี้ อืมหอม
อืม
มันน่าจะกินได้
อันนี้มาดอกนึงอ่ะเพื่อนนี่สีเหลือง
แต่ฝากไว้ก่อน ฮะ
นี่ครับ
เอาเอาที่มันกินได้ชัวร์ก่อนครับ
เอาเอาไอ้นี่ชัวร์ๆนี่เอาไปเอาไปดูเฉยๆไม่กล้าไม่กล้ากินครับอันตราย
เอาที่มันกินได้ชัวร์ก่อนนี่ ละโงกเหลืองครับ
อืมอันนี้แบบบานนะมันก็เหลืองแบบบาน
มันบานไปแล้ว
อืม เฮ้ยมันยังยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะป่าบ้านเรา
มันฝนมันทิ้งช่วงไปหน่อยถ้าฝนไม่ทิ้งช่วง น่าจะเยอะกว่านี้
โอ้
เอาบินออกก่อน
ถ้าเราไม่มาเก็บเราก็เสียดายเพราะมันก็จะร่วงโรยไป ชาวบ้านที่นี่เขาก็
วิถีชีวิต
สร้างรายได้เออสร้างรายได้จากการเก็บของป่านะครับ
บ้านๆครับ
โลนึงในป่าก็ขายกันร้อยห้าสิบนะครับเห็ดนี่
ปีที่แล้วแปดสิบบาท แต่ปีนี้ ภาวะไม่ปกติครับภาวะสงคราม
อืม
เห็ดละโงกพุ่งพรวดเลยโลร้อยห้าสิบ
เห็นชาวบ้านเขาได้กันพวกเราก็ออกมาบ้างเผื่อจะได้กับเขาก็โอเคนะ พี่เสียนก็ได้เป็นกิโลแล้วผมก็ได้ประมาณสองขีด
ก็ถือว่ามาออกกำลังกายครับมาออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็ได้เห็ดไปด้วย
อืม พอผมเข้าป่าเนี่ยผมสดชื่นแสดงว่า
อันนี้ก็กินได้นะ
ผมนี่เป็นคนป่าหรือเปล่าอ๋ออ๋อ
แล้วได้เห็ดไอ้ที่ว่าเป็นเห็ดเห็ดขม
เห็ดไข่ อ๋อเห็ดขมอ่ะ
เห็ดขมเห็ดยูคา
อ๋อ
แต่มันจะขมต้มๆสักสองน้ำแกงอร่อยอร่อยเนี่ยอร่อยมากเลย
อืม ไปไป ไปเดี๋ยวไปเจอ ไปเจอแปลงมันใหญ่ๆแบบเมื่อกี้นะ ตื่นเต้นเลย
ขึ้นขึ้นทางนี้
นั่นโอ้โหผมเห็นแล้วสีขาวตั้งงาเลยพี่เสียน
นะ
นู่นนู่นนู่น ตุ่มๆเห็นปะ
อ้าวตูมๆเลยครับอีกแล้วหนึ่งดอก
อ่า เห็นขาว
เดี๋ยวเราชี้ขึ้นมาทางนี้
นี่เลยครับ นี่ นี่ครับลักษณะการอยู่ของเห็ด
อ่า
อร่อยมากครับ
อันนี้เขาเรียกละโงกขาว
ครับ
จะมีละโงก
แถวบ้านเพื่อนๆมีก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ละโงกขาวกับละโงกเหลือง
เป็นแหล่งอาหารของพวกเรานะครับ
อืม โปรตีนเยอะมากครับ
ครับเปรียบเสมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับในป่านี้เราอยากได้อะไรก็เข้าเข้าป่าเราก็ได้แล้ว
เตรียมพริกแกงมาอย่างเดียว เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากมันจะมันจะแก่ไปหน่อยบางเนี่ยร่วงโรย
เนี่ย เอาอะไรเอาไปก่อน
แต่เออแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เอากันเลยเขาจะเอาอ่อนๆเนี่ย
กันเหนียว อ่า เดี๋ยวเอาไปปลูกในไร่ก็ได้
เออเอาไปทำเพาะเชื้อเนาะ
เพาะเชื้อ
โอ้ถุงคุณรั่วแล้วอ่ะถุงนี้ไหมหล่นไหม
ไม่เป็นไรได้อยู่
เอาอะไร
โอ้
โอ้ได้ได้ได้
อันนี้ต้องเอาไปย่าง
อืม
ย่างไฟแล้วตำน้ำพริก ไป
ไปต่อไปต่อ นู่นเห็นอีกแล้วขาวตูมอ๋อนี่กันอ๋อนี่โรย
อันนี้
แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาเขาชอบมาหากลางคืนกันครับเพื่อนเขาบอกว่ามันจะเห็นเด่นชัด
ส่องไฟ
ครับ
ไฟส่องแล้วมันจะสะท้อนแสงไฟ
เราคงไม่ค่อย ถนัดกลางคืนเรามากลางวันอันนี้สองดอกคู่เลย
เหมือนกับหาเห็ดละโงก
นี่
นี่หาเห็ดโคนก็หากลางคืนไง
ครับ นี่ครับสองดอกคู่ โอเคเดี๋ยวเราทำภารกิจของเราต่อ
นี่
อืม สวยนะอย่างนี้
เอาดินออกก่อน
นี่แหละตุ้มๆอย่างเงี้ยโลละร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ
ซื้อในป่านะครับร้อยห้าสิบ แต่ออกไปข้างนอกเนี่ยไปถึงในเมืองเนี่ยมันโลเท่าไหร่น่าจะสองร้อยกว่า
เออ
น่าจะสองร้อยห้าสิบ แต่นี่ซื้อจากชาวบ้านที่เอามาจากป่านี่ร้อยห้าสิบแล้วครับ
อืม
ตูมๆแบบนี้เลย
โอ้ถ้าวันวันนี้เราไม่มาเนี่ยเสียเสียดายแย่เนาะอืม
โอ้โหไม่มานี่เสียเซลเลย
แต่จริงๆเขาบอกว่าเห็ดมันวายแล้วไม่มีมันไม่ออกแล้ว
เพราะตรงเนี้ยชาวบ้านเขาจะข้ามไงเขาจะข้ามไปไปที่ที่นู่น
อืมเขาจะเข้าไปในป่า
เขาจะข้ามตรงนี้ไป
คนคนมองข้ามไป
มองข้าม
เขานึกว่ามันไม่มี
เดี๋ยวเราแยกกันได้จริง ครับ